สวัสดีพี่น้องชาวตูยูบ YouTube วันนี้ถือเป็นวันที่สี่สำหรับการเลิกบุหรี่นะครับ ซึ่งในการเลิกบุหรี่ครั้งนี้ก็จะมีแนวร่วมทั้งหมด สองคนด้วยกัน นั่นคือเสียออสของเรานั่นเอง
สองคนเท่านั้น
ออสนี่เขาจะทำเพื่อลูกนะครับ ส่วนผมจะทำเพื่อกีตาร์ <laughs> เพราะว่าเรามานั่งคำนึงกันแล้วว่ารายรับรายจ่ายสำหรับการจ่ายค่าบุหรี่ในแต่ละเดือนแล้วเนี่ย
วันละสองร้อยห้าสิบ
วันละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็นะเกือบหมื่นครับ ต่อเดือน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะพลาดโอกาสนี้ไป เราก็เลยทำการลดละเลิกมาได้สี่วันแล้วนะครับ โดยอุปกรณ์ช่วยในการช่วยลดบุหรี่ของเรามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกนี่ครับ Orange Juice ฮัดสันจูจุ นะครับ ที่ตอนแรกก็ต้องใช้ตัวช่วยกันสักหน่อย เพราะว่าไม่งั้น คงจะเลิกไม่ได้ ต้องกินของเปรี้ยวๆสักนิดหนึ่งนะ เอาใจช่วยมนุษย์สองคนนี้ด้วยครับ ว่าเขา จะไปได้ถึงขนาดไหน แต่ตั้งใจไว้ว่าน่าถึง
ถึงแน่นอนถึงแน่นะ
นะครับ อาจจะตลอดไป
น่าจะ
แต่ไม่แน่ถ้าเมืองไทยบุหรี่ถูกกว่าอาจจะ หวนกลับสู่บัลลังก์ แล้วเจอกันครับ ไม่ต้องโหวตมาเชียร์ครับ